จะเริอนพรนงตนยนยมโภมีบุญทั้งหลายบุริกาที่ว่าจะขออนุโมทนาบุญนำขอบคัวแม่พูทินบาดดุลย์ชัยเชธาโมงเดีมาเอาไว้เป็นเห็ดหัวเห็ดกำแพงให้แม่ขาอยู่ที่วัดพม,มัสีกรามเชธาโมง

เพิ่นมาซื้อไม้ชิเป็ดนาแล้วก็เพิ่นมาซอยท่านแหลซื้อมันจะโบราณอันนั่นทองของใสงานซานบ้านสองไต่เลยแมเนโบได้มีไว้เดือดเสืดีเด้อพี่น้องเด้อที่จะไปคอนไซดกันว่าโอ้ยแม่พุธคำว่าแม่พุทิ น้ำทวมบ่วานเดียวอนนี้กน้ำน้ำบัวท่วท่วมปีเนี่ย่านเลยทวมบ้านเลยเออทบมับ้าอันนี้ปีนี้บทวมบขาบาาขึ้นมาอยู่วันบ้านเวิร์นที่ใดเนี่ยพอโดยคดกับโคดเนี่ยโคดต่เป็นายมก็เออมันบอดบอแมสอันนี้ฮะมันฮอดบอแม ขันยัเอาพี่ก็เอาขันยัเอาพี่ก็มาิเอาอีกมาิสองเมตรใส่เม่ถาสิปสองเมตรครึ่งใส่แมหาิเป็นสี่เมตรสี่เมตรพอดีสี่เม สองเมตรครึ่งเซนเมตรฐาสิบก็เป็นสี่เมตรไมนนี้จะเอาทั้งนี้นะออกทั้งเอาจะเรีนงอทั้งนี้คือเก่าตต้มเชื่อๆนะนายจุกเข้าใจคือมุวยแรงมันแคบเอาตัวนี้เลยเนาะเมื่อแล้วก็ให้ฝนซอยใหม่ตอกใม่มาแปะแล้ก็แล้วพ่าอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เจ็เมื่อซอยไม่เมื่อแต่งมาทำมาทำอุปกรณ์จีบี่อันนี้เมื่อแล้ทำมาต่อมาลุมาตอกอยู่พี่เออมาเห็ดอยู่พี่มาแท็กไปแล้วตัวนี้นะเซนเมตรฐครึ่งคุดเอาคุดถ่ายโม่เปาเอา ไปลวแม่ไปคอยคทุกคนเออครรยัง่ไดแทะรคก่นคนี่ยมันด้งแงเียกนจะไม่ได้เจ้าครเออาแต่มันชิกัน่นคตรนมันต้องได้แงเพียดเลยฝังรักมันแล้วก็ังรักคุเออจะไปเอาตนนั้นมาหน่งมาลูกนี่เดี๋ยนึงก็ได้ขนเียกน่งงง่าหรอน่ยูดด่ เปียกเท่ยมีแล้วครดสีกมรพคุดอะไนี่จไนคดอ่พลเอ้ยนี่เชือกฟางเิดดิเีเปียกขทนอมแล้วี่ยนคุดจคุดดรถเปียกเท่น้อยสิค่บ้ามากบนสุดให้เล่งเนีย เป็นก็แหกลครับมันชือเลยโลดคุณได้รับหนึงสรักตางเลือแต่หนึ่งสองสนึ่งเรือได้ตัวแรงบะี่ง่ายอาน้นหันเนาะย่าไอใช้เปียกมากนึ่งรมาอยากว่มมีรักแเยเปตัวนี้จักตัวนี้ไซ่า่ขายคือการแม่ทาีแม่ทาีาแ่บ่ระอไปจังุ่อจังเล็ก เด๊ะตอนนี้ก็แม่ขาวเพิ่นกำลังขุดเลาะขุดลักหัวแม่ขาวแม่ขาวยั่งกบควาแม่พุทธิ้นเพิ่นมาถวายเพิ่นเห็นหัวถวายแม่ขาว ปลูกพักนี่เมเปิลทินิ่นเจ้าสู้ได้เพิ่นนั่งซื้อเดึงไปดึงไปดึงไปคนไปด้วยไหมคขาบเหมือนนี่นะวัดเสีืทํารมวงนี่ตอนนี้กำกำลังเน่งเน่งเพียกเน่งเพียกให้มันซื้อ ปูนไกลๆนึงเนาะประมาณ20เมตร20เมตรเมตรพอดีรถปูนสนห้องน้ uh, ําพอปูนปูนบ่อนเมทเอาคือบ่อนเมทเอาคึมพุ่นแหละได้้ก็่นอแม่ยังเพิ่นกําลังขุดอยู่พนเเฮ็ดฮัว เพิ่นเฮ็ดหัวข้างหลังจะเตาะเอ้าทางหลังกุฏิเพิ่นสิเฮ็ดหลังกุฏิเฮ็ดหัวอ้อมกุฏิเนาะจับอันจับเสียก็ได้แล้วหาตแห่งเดกมันด

สมเราจะได้แม <The> <The> ่ย่งไปอยู่วัดบัตรรวมไสยอะไรเนาะเรามาเห็ดเวียกซอยเลยสมเราจะได้อะนี่แล้วนี่ยังแม่ว่าคนจะได้อะไร่าได้ลยเาเทะมามาไวน่ตอกลากเอาแม่แะเาตอกอมแบ

ใส่เ่ปปาละนี่อย่าบังเียดอเด้อเด้อความเจ็บอย่าสิได้ความไข่อย่าสิยมีเกลยอกุศลเพื่อดีไปจุที่บ้านแม่ยาวรกมันสี่แมตชสองโซนเนี่ยอันนี้เขาดึงเหรอบ่นนะขนอยยังให้มันชื่อแล้วกระเทาเห็ดอ่ะก็เรา่าสี่เมตรกันมาทัน

เปิดทำมเปิมากาน้อยอัจากพังเชียงกน้อยลาวกาหายาเปิดกับพนว้แล้แม่จดะไเปิดบบเป็นจากตัวไรมือายมือนีกนน้อยโบเป็นได้จังบ่ซื้อพังเดพนเปิดบบเป็นนี่ยมีแต่น่งเปิดก้น้อยก้าน้อยแบบกน้อยตายกน้อย ทมอเขาไห้ห้ธระนีไปปลุนุกขน้อยข้าน้อยก็อนอยตายแล้วไปว่าุกกเนอาไม่เอจะได้บอไ่าว่าเบิ้งนี่จับกลองไหว้เดี๋ยวว่าเบิ้งว่าไม่ว่าไม่เบิ้งเอาครับเป็นจริง่แม่ เาถวายเขาวัดไญาซุกกระเวนวงนี้เอาาตได้ยก็มีได้เลยความดีได้หมดเราฮาพัวให้พัตไประยกเอาเด่นกระโดดจิ้งจกจำเ่ากระโดดเดี๋ยวคนคนสมบัติมาให้ขนะยแต่พื่นไม่นี่หาปีนี้บัดสี่บาทหาบาทเลยค มีแต่ว่าอยากได้อยากได้บ้านเราห้าใหา้ผมได้อยากเอาอยากได้เงียง้ยอันงานแข่งเพลงงานบ้านก่นอนเกตนะให้ขน้อยว่าหนึ่ง้านหนึ่งยังขน้อยยังมบมดอ่แข่งเพลงนะข้าทิงข้าน้อยเม่เสี้ยวเม่เสี้ยลหาก,กตกตก็ได้อัน,นของพนเอินนั่นท่อพนเด้เสี้ยวเป็นเสี้ยวกันนี่กับแต ก๋ว้แม่ข้าวอยากได้บุญจ้่งัวจะพันเงินจะพันคำคืนเมืองข้าไรเห็ดกำแพงแก้วแม่พูดิึงไปเห็ดกำแพงแก้วให้แม่ข้าวยูวัตเซทามวกพมะศีกรามกำแพงแก้ว